Intro ที่ประพันธ์โดยไบรอัน ไทเลอร์ ผู้ประพันธ์ซาวด์แทร็กให้กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Iron Man สาม และ Transformers วัน ที่แค่ได้ยิน ก็รู้ได้ถึงการมาของซีรีส์ Transformers ในวัยเด็กที่พร้อมระเบิดความมัน ด้วยทุนสร้างที่สูงถึงหนึ่งล้านหกแสนดอลลาร์ ก็รับประกันได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ สามารถเสิร์ฟความมันให้กับเด็กๆในช่วงปี สองพันสิบ ได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง TF Thai Channel ที่ในคราวนี้จะมาใน topic เจาะจงเกี่ยวกับแอนิเมชันซีรีส์ Transformers ที่ได้รับการโหวตครั้งแรกจากผู้สนับสนุนช่อง Transformers Prime Transformers Prime เป็นซีรีส์ Transformers ที่เริ่มออกอากาศครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบ นำร่องด้วยตอนปฐมบท ห้า ตอนแรกที่มีชื่อว่า Darkness Rising ก่อนจะมีการฉายตอนอื่นๆต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด มีความยาวทั้งหมด สาม ซีซั่น และภาพยนตร์โทรทัศน์อีกหนึ่งภาค ที่เป็นภาพยนตร์ตัวปิดให้กับ Transformers Prime ที่มีชื่อภาคว่า Predacon Rising ในประเทศไทย มีการนำเข้ามาออกอากาศครั้งแรกทางช่อง Cartoon Network พร้อมด้วยนักพากย์ที่เคยให้เสียงตัวละครจาก live action ของ Michael Bay Optimus Prime ให้เสียงโดยคุณธงชัยชาชำนิที่ให้เสียง Optimus ใน live action ตั้งแต่ภาค หนึ่ง จนถึงภาค สี่
เราคือหุ่นยนต์ชีวะออโตโนมัส จากดาวเคราะห์ไซเบอร์ทรอน หรืออีกชื่อว่าออโตบอท
เมกาทรอนให้เสียงโดยคุณจิ๊บจักรรัตน์ศรีลักษณ์เจ้าของเสียงเมกาทรอนจาก live action ภาค หนึ่งถึงสาม และ Transformers ห้า The Last Knight
ดีเซปติคอน ข้ากลับมาแล้ว
ซึ่งฉบับเสียงไทยของ Cartoon Network ยังเคยมีการนำมาฉายลงบน Netflix อีกด้วย แม้จะฉายเพียงซีซั่นแรกก็ตาม ซึ่งบอกเลยว่าใครทันดูก็ถือว่าโชคดีมาก เพราะในปัจจุบันไม่มีให้รับชมบน Netflix อีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้ Transformers Prime ยังได้ลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายแผ่นภายในประเทศไทย ที่มีการให้เสียงใหม่แตกต่างจากช่อง Cartoon Network ซีซั่นหนึ่งได้ลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายแผ่น โดยค่าย Catalyst ซีซั่นสอง สาม และ Predacon Rising ได้ลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายแผ่น โดยค่ายไทก้า นอกจากนี้ยังเคยมีการนำมาออกอากาศทางช่อง เก้า โดยใช้ทีมพากย์ของช่อง เก้า มาร่วมให้เสียงอีกด้วย เรื่องราวความเป็นมาและจุดกำเนิดซีรีส์ Transformers Prime ย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด ภาพยนตร์ live action ได้สร้างกระแสกวาดรายได้ถล่มทลาย กอบโกยเงินจากภาพยนตร์และสินค้าต่างๆอย่างมาก ทาง Hasbro ที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Transformers จึงมีแผนผลักดันแฟรนไชส์ที่ตนเองถือครอง ให้เป็นมากกว่าของเล่นธรรมดาธรรมดาซีรีส์หนึ่ง ไบรอัน โกเนอร์ ซี อี โอ ของ Hasbro ที่เข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันแปด ได้วางแผนเปลี่ยนบริษัท Hasbro ที่ขายของเล่น ให้เป็นบริษัทที่สามารถสร้างสื่อ entertainment ขึ้นมาได้ โดยเริ่มจัดตั้งช่องทีวีแรกของทาง Hasbro ขึ้นมา ที่มีชื่อว่า The Hub พร้อมก่อตั้งแผนก HasLab มาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินทางปัญญาภายในองค์กร หรือว่าง่ายๆ บทบาทของ HasLab คือคอยกำกับดูแลให้ข้อมูลความรู้ระดับการสร้างสื่อ Transformers ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นไป อีกทั้งยังคอยช่วยดูแลข้อมูลในแง่ของ lore ให้กับ Transformers และแฟรนไชส์อื่นๆของ Hasbro อีกด้วย งานแรกของทาง HasLab คือการริเริ่มสร้างแอนิเมชันซีรีส์ Transformers เรื่องใหม่ขึ้นมา ที่จะอ้างอิงแรงบันดาลใจจากดีไซน์จาก Live Action เป็นส่วนประกอบสำคัญ และไม่ใช่แค่นั้น ทาง HasLab ยังได้คอยรวบรวมข้อมูล และเขียนคัมภีร์การผลิตที่มีชื่อว่า Binder of Revelation ขึ้นมา ย้อนกลับไปก่อนปี สองพันสิบ เราเคยมีซีรีส์แอนิเมชัน Transformers และ comic ที่เล่าเรื่องราวต่างๆ แบ่งแยกไม่ซ้ำหน้ากัน เพื่อต้อนรับลูกค้ากลุ่มใหม่ เกิดเป็นความแตกต่างสำหรับแฟนๆในช่วงเวลานั้นทำให้ต้องมีหนังสือที่เป็นเสมือนคัมภีร์ Transformers อย่าง Binder of Revelation ที่จะคอยรวบรวมความต่อเนื่องต่างๆ จากเนื้อหา Transformers ในอดีตตั้งแต่ประวัติตัวละคร แผนที่ไซเบอร์ทรอน และประวัติศาสตร์ Transformers นับแต่จักรวาลกำเนิดมารวมไว้ในเล่ม เกิดเป็นการผนวกแก่นสำคัญให้กับโลกของ Transformers ในรายละเอียดต่างๆ เพื่อใช้ในการอ้างอิงการจัดทำซีรีส์ Transformers หลังปี สองพันสิบ สืบต่อไปอีกหลายทศวรรษ ผลผลิตแรกจากความพยายามของ HasLab คือการได้สื่อ Transformers ที่เล่าเรื่องราวนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ให้มีเรื่องราวต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวกัน เป็นกลุ่มสื่อที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Aligned Continuity ความต่อเนื่องที่สอดคล้องกัน ที่เริ่มมีการผนวกแนวคิดจากสื่อก่อนๆมาสร้างสรรค์เป็นไอเดีย เพื่อสร้างเป็นรากฐานในการประพันธ์เรื่องราวของซีรีส์ Transformers สืบต่อไป หรือพูดง่ายๆ ว่าเป้าหมายของ Hasbro ณ เวลานั้น คือการจัดระเบียบ lore ต่างๆ ของ Transformers ขึ้นมาใหม่ ให้ไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น เป็นไปตามแนวทางใหม่ของ Hasbro ที่ต้องการนำเสนอทุกเรื่องราวหลังปี สองพันสิบ ให้ต่อเนื่องกัน Aligned Continuity จะประกอบด้วยสื่อหลักๆ ที่เรารู้จักกันดีอย่างเกม War for Cybertron Fall of Cybertron ที่เล่าถึงช่วงสุดท้ายของสงครามไซเบอร์ทรอนก่อนจะเกิดการอพยพครั้งใหญ่ นิยายเสริมให้กับตัวเกมอย่าง Transformers Exile Transformers Exodus และ Retribution ที่เล่าขยายเนื้อหาให้กับตัวเกม และมีเนื้อหาบางส่วนที่ดัดแปลงให้แตกต่างจากในเกมเช่นกัน Transformers Prime ที่เล่าถึงสงครามบนโลกในยุคปัจจุบัน และ comic กับสื่อเสริมอื่นๆอีกมากมาย Transformers Prime จัดเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทาง Hasbro ณ เวลานั้น ความโด่งดังของ Live Action ได้ทำให้ทาง Hasbro ต้องดึงตัวทีมเขียนบทจากหนังไมเคิลเบย์อย่างอเล็กเคิร์ตแมนและโรเบโตออซี่มาร่วมพัฒนาซีรีส์นี้ด้วยกัน และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Transformers Prime มีกลิ่นอายที่ใกล้เคียงกับภาพยนตร์อย่างมาก ทั้งดีไซน์ภาพลักษณ์ตัวละครส่วนใหญ่ และเนื้อหาความรุนแรงที่จัดว่าหนักแน่นกว่าซีรีส์ Transformers ที่แล้วมา อีกทั้งยังได้ค่ายทำแอนิเมชันจากทางญี่ปุ่น อย่างค่าย Polygon Pictures ที่มีผลงานโดดเด่นอย่าง Ultraman Netflix Knights of Sidonia และ Godzilla ไตรภาค Netflix มาร่วมทำแอนิเมชันให้กับ Transformers Prime ตัวซีรีส์มีเวลาเพียง สิบ เดือนในการทำ ก่อนปล่อย ห้า ตอนแรกให้รับชมก่อนในปี สองพันสิบ โดย Transformers Prime นำร่องด้วยเหล่าตัวละครหลักจากแต่ละฝ่าย ได้แก่ ฝั่ง Autobot ที่นำโดย Optimus Prime ผู้เกรียงไกรผู้นำโดยชอบธรรมจากไพรมัสที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและความเท่าเทียม คอยนำทีม Prime แฝงตัวทำภารกิจอยู่บนโลกมนุษย์ ให้เสียงต้นฉบับโดยปีเตอร์คัลเลน เจ้าของเสียงพากย์ Optimus Prime จาก Transformers จี วัน และ Transformers ฉบับภาพยนตร์ live action อาร์ ซี นักรบสาวสุดห้าว ผู้แปลงโฉมเป็นมอเตอร์ไซค์เธอผู้มาพร้อมปมในใจที่ต้องสูญเสียเพื่อนรักอย่างคลิปจัมเปอร์ไปในตอนแรกและขับเคลื่อนด้วยแรงแค้นในการต่อสู้ บับเบิลบีหน่วยสอดแนมที่เสียกล่องเสียงไปในช่วงสงครามกลางเมืองไซเบอร์ทรอนทำให้เขาต้องคอยสื่อสารกับคนอื่นด้วยรูปแบบเสียงเฉพาะตัว บัคเฮดนักรบสมองกล้ามผู้มากด้วยพละกำลังและจิตใจที่อ่อนโยน และเชดแพทย์ประจำทีมออโตบอทเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของออปติมัส Prime มักได้รับงานให้คอยกำกับดูแลสะพานพิภพและเป็นแพทย์จอมบินประจำทีม ตามมาด้วยออโตบอทสมทบอย่างวิลแจ็คหน่วยเรกเกอร์ เพื่อนเก่าของบัคเฮดที่จะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในช่วงซีซั่นสองกับสามสโมกสกรีนนักรบออโตบอทผู้ห้าวหาญปรากฏตัวในซีซั่นสองอัลตร้าแมกนัสรองผู้บัญชาการออโตบอทสุดเข้มงวด ปรากฏตัวในซีซั่นสามคลิปจัมเปอร์เพื่อนเก่าของ อาร์ ซี ที่ตายตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องของ Transformers Prime เป็นสหายคนสำคัญทำให้ อาร์ ซี มุ่งหวังจะล้างแค้นให้กับการตายของเขา ให้เสียงโดยเดเวสจอห์นสันในซีซั่นที่ หนึ่ง ขณะที่ในซีซั่นสอง จะได้บิลลี่บราวน์มาให้เสียงในตอนย้อนอดีตแทน ตามด้วยตัวละครฝั่งมนุษย์ที่นำทีมโดยแจ็คสันดาร์บี้เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่บังเอิญเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่คาดคิดว่าเธอคือ อาร์ ซี ทำให้เขาต้องมาพัวพันกับการต่อสู้ระหว่างออโตบอทกับดิเซปติคอน เขากลายเป็นตัวละครสำคัญที่ออปติมัสเคยฝากฝังกุญแจสู่เวกเตอร์ซิกมาไว้กับเขา ราฟาเอล ราฟ เอสคิเวล เด็กน้อยที่ได้กลายเป็นเพื่อนกับบับเบิลบีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์และคอยช่วยเหลือออโตบอทในการทำภารกิจเจาะข้อมูลอยู่บ่อยครั้ง มิโกะนาคาได นักเรียนแลกเปลี่ยนจากญี่ปุ่น สาวห้าวตัวแสบที่หาเรื่องใส่ตัวอยู่บ่อยครั้ง เป็นคู่หูของบัคเฮดชื่นชอบการฟังเพลงร็อกและการหาความสุขใส่ตัว เจ้าหน้าที่พิเศษวิลเลียมฟาวเลอร์ อดีตทหาร คอยเป็นตัวกลางระหว่างทีมพรามกับรัฐบาลสหรัฐ จูนดาร์บี้ คุณแม่ของแจ็ค เป็นพยาบาลทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลในท้องถิ่น เลแลนไซรัสบิชอปผู้นำกลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อว่าเมกที่ต้องการอาวุธสงครามและเทคโนโลยีต่างดาวเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ตามมาด้วยฝั่งตัวร้ายอย่างเหล่าดีเซปติคอนที่ยกทัพมาด้วยเจ้าแห่งทรราชเมกาทรอน อดีตเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของออปติมัส Prime จนเกิดคิดอิจฉาริษยา ไม่พอใจที่ออปติมัสถูกเลือกให้เป็น Prime เขาบันดาลโทสะประกาศกร้าวต่อไซเบอร์ทรอน หมายมั่นที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต แม้บ้านเกิดจะสิ้นไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดความทะเยอทะยานหมายพิชิตโลกมนุษย์ด้วยขุมพลังความมืดของดาร์กเอเนจอนที่เขาครอบครอง ให้เสียงโดยแฟรงค์เวลเกอร์เจ้าของเสียงเมกาทรอนจาก Transformers จี วัน สตาร์สกรีนรองผู้บัญชาการจอมเจ้าเล่ห์เสนาธิการแห่งดีเซปติคอนที่อยู่เบื้องหลังแผนการสุดล้ำลึก เคยคิดทรยศเป็นใหญ่แทนเมกาทรอน ซึ่งลงเอยด้วยการถูกจับได้ และโดนต่อว่าทำร้าย จนเจ้าตัวสำนึกผิดแล้วหันมาซื่อสัตย์ต่อเมกาทรอนแทน ซาวเวฟเจ้าหน้าที่สื่อสารผู้เงียบขรึม ผู้ปิดระบบการพูดของตน มุ่งเป้าไปที่ความสำเร็จในการทำงาน เขาสามารถโจรกรรมข้อมูลได้ทุกอย่าง ทั้งการแฮ็ก บันทึกเสียง วิเคราะห์ข้อมูล และมีหน่วยสอดแนมบนฟากฟ้าอย่างเลเซอร์บีคคอย support เขาอีกด้วยน็อกเอาท์แพทย์ประจำยานเนเมซิสของพวกดีเซปติคอนนักวิทยาศาสตร์ผู้ชื่นชอบความรักสวยรักงามในผิวเงาของตนเอง เป็นจอมเจ้าเล่ห์ที่เข้ากันได้ดีกับสตาร์สกรีนเบรกดาวคู่หูของน็อกเอาท์เป็นจอมพลังเหมือนกับบัคเฮดแอลลักนิก หุ่นครึ่งแมงมุม เป็นคู่ปรับของ อาร์ ซี จ้องทรยศเมกาทรอนเช่นกัน เดรกวิงผู้ทำหน้าที่เป็นรองผู้บัญชาการแทนสตาร์สกรีมที่ทรยศ เป็นนักรบผู้ซื่อสัตย์ภักดี มีศักดิ์ศรีรับใช้ทุกคำสั่งของเมกาทรอน ช็อคเวฟ นักวิทยาศาสตร์ตาเดียว ผู้ทดลองโปรเจกต์เพเดคอน สกายเควก พี่น้องฝาแฝดของเดรกวิง ปรากฏตัวในซีซั่นหนึ่งก่อนถูกบัมเบิลบีกำจัดทิ้ง วีฮิคอน กองทัพประจำฝ่ายดีเซปติคอน เป็นสมุนไร้จิตใจ ทำงานตามโปรแกรมสั่ง มีบทบาทสำคัญคือคอยเป็นสตอร์มทรูเปอร์ให้กับฝ่ายดีเซปติคอน เหล่าอินเซปติคอน ฝูงแมลงทรงพลังที่คอยรับใช้เมกาทรอน เคยเป็นหนึ่งในตัวปัญหาใหญ่ของฝ่ายออโตบอท นอกจากตัวละครฝั่งออโตบอทกับดีเซปติคอนแล้ว ยังมีตัวละครฝ่ายเพเดคอน มังกรจักรกลที่เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณของไซเบอร์ทรอนที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว และถูกคืนชีวิตขึ้นมาด้วยฝีมือของช็อคเวฟ ได้แก่ พีเดคิง ราชันเพเดคอน ที่ถูกช็อคเวฟโคลนนิ่งขึ้นมา พร้อมกันนั้นยังมีสกายลิงกับดาร์คสตีลที่เป็นเพเดคอนตัวใหม่ในภาคเพเดคอนไลซิ่งอีกด้วย และการกลับมาของผู้นำมาซึ่งหายนะของซีรีส์ Transformers ยูนิคอร์น ปฏิปักษ์เก่าแก่ของไพมัสที่เชื่อว่าตายไปนานแล้ว เป็นต้นกำเนิดของกลุ่มพลังดาร์กเอเนจอนเลือดของยูนิคอร์นที่เดิมเมกาทรอนเชื่อว่าเขาสามารถรับใช้เจ้าแห่งความหายนะตนนี้ได้ หากแต่ก็ต้องผิดหวังและหันมาร่วมมือกับออปติมัสในการหยุดยั้งการตื่นของยูนิคอร์น เรื่องราวในซีซั่นแรกของ Transformers Prime จะเล่าถึงการกลับมาของเมกาทรอนใน ห้า ตอนแรกที่ต้องการใช้พลังจาก Dark Energon ชุบชีวิตซากศพ Transformer ที่ตายบนไซเบอร์ทรอนขึ้นมาให้กลายเป็นผีดิบแล้วยกทัพลุกรานโลกมนุษย์ แต่ก็ถูกกลุ่มออโตบอทสกัดไว้ได้ และทำลายสะพานอวกาศจนเมกาทรอนบาดเจ็บสาหัส ตามด้วยอีก ยี่สิบเอ็ด ตอนต่อมาของซีซั่นหนึ่งที่เริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเอ็ด โดยส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาจบในตอน ผสมกับการได้เห็นความทะเยอทะยานในการยึดอำนาจของสตาร์สกรีมที่สุดท้ายก็ต้องคว้าน้ำเหลว และการเฉลยจุดพลิกผันของเรื่องราวว่ายูนิคอร์นปฏิปักษ์เก่าแก่ของไซเบอร์ทรอนแท้จริงแล้วมันก็คือโลกมนุษย์ที่ได้หลับไหลไปนานจนฝุ่นหินในอวกาศจับตัวจนเกิดเป็นดาวเคราะห์โลกแบบที่เราอยู่อาศัยขึ้นมาแทน ซีซั่นสองที่ออกอากาศในปี สองพันสิบสอง จะมีพล็อตเรื่องราวเกี่ยวข้องกับศึกชิงขุมพลังแห่งเทอร์ทีนที่ตกลงบนโลกมนุษย์และการแย่งชิงกุญแจโอเมก้าล็อกที่สามารถชุบชีวิตไซเบอร์ทรอนขึ้นมาใหม่ได้ในช่วงที่กำลังออกอากาศซีซั่นสองในปี สองพันสิบสอง นี่เองที่ Transformers Prime ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม พวกเขามีการจัดจำหน่ายวิดีโอเกม คอมิก และของเล่นมาในปีเดียวกัน เรียกว่าในตอนที่ Transformers Dark of the Moon ได้จบลงไป Transformers Prime ก็ได้ผงาดบนจอโทรทัศน์ สร้างคลื่นลูกใหม่ให้กับแฟนๆ ของเล่นชุดแรกเปิดตัวในปลายปี สองพันสิบเอ็ด ในรุ่น First Edition ที่ปัจจุบันเป็นสินค้าหายากและเป็นที่ต้องการสำหรับนักสะสมอย่างมาก ตามด้วยลายหลักของ Transformers Prime ได้เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง ในชื่อ Robot in Disguise ปรับลูกเล่นให้เข้ากับกลุ่มเด็กๆมากกว่ารุ่น First Edition หากแต่เมื่อซีรีส์มีความนิยมและความพยายามในการทำมากเท่าใด งบประมาณก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ว่ากันว่าเคยมีช่วงที่ใช้งบในการทำซีรีส์สูงถึง หนึ่งล้านหกแสนเหรียญสหรัฐ อันทำให้ต้องปลดนักพากย์ที่คอยให้เสียงตัวละครออกไปหลายคนในช่วงซีซั่นสอง บทของเบรกดาวน์ที่พากย์โดยอดัมบอลวิน ถูกฆ่าทิ้งอย่างโหดร้ายด้วยฝีมือของแอลรักนิก และเช่นกันแอลรักนิกที่ให้เสียงโดยจีน่าทอร์เรสก็ได้พ่ายแพ้กับ อาร์ ซี และถูกแช่แข็งไว้ในแคปซูล ไม่ใช่แค่นั้น ช่อง The Hub ยังมียอดผู้ชมน้อยกว่าที่ตั้งเอาไว้ ทำให้ซีรีส์ต้องเดินหน้าสู่ปลายทางสุดท้าย แม้พล็อตเดิมของซีซั่นสามถูกวางไว้ให้เกี่ยวกับสลัดอวกาศ Star Seeker แต่ก็ต้องล้มเลิกไอเดีย แล้วทำการคิดพล็อตของซีซั่นสามขึ้นมาใหม่ รวมทั้งเป้าหมายในการสร้างทีมอเวนเจอร์ฉบับ Hasbro อย่าง Unite E ที่จะรวมการ crossover ระหว่างของเล่นและซีรีส์ชุดต่างๆ อย่าง Mask Micronaut Transformer และ Battleship ก็ถูกยกเลิกลงไปด้วย Transformers Prime จึงไม่ได้ไปถึงฝั่งฝัน และต้องปิดฉากซีรีส์ลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซีซั่นสามของซีรีส์ออกอากาศในชื่อ Beast Hunter ที่มีคอนเซปต์หลักคือการเปิดตัวมังกรจักรกล Predaking สิ่งมีชีวิตโบราณที่ช็อคเวฟสร้างขึ้นมา และการเกิดใหม่ของ Optimus Prime ในร่างใหม่ที่ล่ำกว่าเดิม ในภารกิจปกป้องโลกครั้งสุดท้าย และปิดฉากตำนาน Transformers Prime ลงด้วยภาพยนตร์ทางโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า Predacon Rising ออกอากาศในปี สองพันสิบสาม ที่เล่าถึงการกลับมาของยูนิคอร์นที่ต้องการทำลายไซเบอร์ทรอน โดยมันได้ชุบชีวิตเมกาทรอนขึ้นมาและสิงร่างของเมกาทรอนก่อนที่จะพ่ายแพ้ในตอนจบ เมกาทรอนที่ไม่ต้องถูกพัฒนาการด้วยการควบคุมของยูนิคอร์นอีกต่อไป จึงล้มเลิกความทะเยอทะยานทั้งหมด แล้วหนีไปใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลอันห่างไกล ตัวซีรีส์จบลงด้วยการเสียสละของ Optimus Prime ที่กระโจนลงสู่บ่อแห่งอัลสปาร์คเพื่อมอบพลังของอัลสปาร์คที่เขากักเก็บไว้ในเมทริกซ์ลงไปยังแกนกลางของดวงดาว เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับไซเบอร์ทรอนเป็นอันสิ้นสุดยุคสมัยแห่ง Prime นับจากนี้ทุกคนทุกผู้จะไม่ต้องพึ่งพาตำแหน่ง Prime ในการเป็นผู้นำอีกต่อไปตราบเท่าที่มีหัวใจอันกล้าหาญและความยุติธรรมความเป็นผู้นำจะอยู่ในตัวของทุกคนเสมอ เป็นที่มาของชื่อซีรีส์ Transformers Prime Transformers Prime จบลงอย่างเงียบเหงา ด้วยยอดผู้ชมทางโทรทัศน์ที่ไม่เข้าเป้าสวนทางกับการลงทุนและคุณภาพของซีรีส์อย่างเห็นได้ชัด แผนก HasLab ได้ปิดตัวลง พนักงานหลายคนรวมทั้งคนของ HasLab ได้ถูกปลดออกทำให้แผนการต่างๆ รวมทั้งโปรเจกต์ Unite E ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แนวทางของ Hasbro ใน Aligned Continuity ที่ต้องการให้สื่อต่างๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน ได้จบลง โดยการเดินหมากผิดพลาดของ Hasbro การให้อิสระในการทำงานกับทีมงานแอนิเมชันมากเกินไปทำให้เส้นเรื่องของ Transformers Prime ที่ควรจะเป็นภาคต่อให้กับเกม War for Cybertron ต้องพังทลายลง แต่เดิม Transformers Prime ควรมีสถานะที่ต้องเป็นภาคต่อให้กับเกม War for Cybertron หากแต่ณปัจจุบันเรื่องราวของตัวซีรีส์กับเกมกลับเกิดความขัดแย้งกันมากเกินไปทำให้ยากที่จะมองได้ว่า Transformers Prime ยังคงเป็นภาคต่อของตัวเกมอยู่ ขณะที่ตัวเกมจะมีนิยายคอยมา support แทน โดยนิยาย Transformers Exile จะเล่าเรื่องราวหลังจบเกม Transformers Fall of Cybertron ที่ Autobot กับ Decepticon จะไปปรากฏตัวยังอาณานิคมอื่นๆของ Cybertron และเผชิญหน้ากับโจรสลัดอวกาศ Star Seeker จนสุดท้ายไอเดียที่ต้องการสร้างความต่อเนื่องที่สอดคล้องกันก็ได้ยุติลง เกิดเป็นการทำซีรีส์ในยุคหลังที่ไม่เกิดความต่อเนื่องขึ้นมาแทน เป็นการทำซีรีส์ให้จบไปในตัว ไม่ให้ซีรีส์ใดต่อเนื่องกับซีรีส์ใด ซึ่งปัจจุบันมีเพียง Transformers Robot in Disguise สองพันสิบห้า กับ Transformers Rescue Bot ที่มาหลัง Transformers Prime ฉายจบไปแล้ว ที่ยังจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Aligned Continuity สถานะของ Transformers Robot Elite Guide มีฐานะเป็นภาคต่อหลังจบ Transformers Prime ไปแล้ว และ Rescue Bot ที่เป็นซีรีส์สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนได้มีตัวละครจาก Transformers Prime มารับเชิญเป็นบางตอน แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่นที่มีการดัดแปลงของเล่น Transformers Prime ให้มีชื่อลายว่า R Micron ยังต้องยกเลิกการนำเข้ามาฉายซีซั่นสาม ซีซั่นสามไม่ได้ถูกฉายในญี่ปุ่น อีกทั้งยังมีการดัดแปลงเนื้อหาที่เป็นไทม์ไลน์แยกกับฝั่งอเมริกาขึ้นมา สืบเนื่องจากการตีตลาดในประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ประสบความสำเร็จ ด้วยการคาดคะเนในหลายปัจจัย อาทิเช่น ทั้งเนื้อหาที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ยากต่อการดัดแปลงหรือประยุกต์ให้เข้ากับกลุ่มผู้ชมภายในประเทศญี่ปุ่น เป็นอันทำให้ทาคาร่าโทมี่จำเป็นต้องเขียนซีรีส์ที่มีแนวทางเหมาะกับผู้ชมในประเทศออกมาแทน Transformers Go เรื่องราวเล่าต่อจากตอนจบที่ทิ้งค้างไว้ของซีซั่นสอง แต่จะเล่าถึงกลุ่มออโตบอทในประเทศญี่ปุ่นแทน โดยพวกเขาต้องคอยต่อสู้กับพวกเพเดคอนทำให้ Transformers Prime ในญี่ปุ่นไม่ได้มีตอนจบแบบต้นฉบับของทางอเมริกาที่เราคุ้นเคยกันแต่อย่างใด แต่กระนั้นก็ถือว่าเป็นแนวทางใหม่ที่ทางทาคาร่าโทมี่ได้ทำเพื่อปรับให้เข้ากับกลุ่มผู้ชมภายในประเทศญี่ปุ่นแทน นอกเหนือจากการสิ้นสุดของ Transformers Prime ตัวเกมที่อยู่ในเครือ Aligned Continuity อย่าง War for Cybertron และ Fall of Cybertron ก็ไม่ได้ถูกสร้างภาคต่อ พนักงานของทาง High Moon ถูกบริษัท Activision เลิกจ้างไปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการอวสานของ Transformers Prime มันอาจจะดูเหมือนตอนจบที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า Transformers Prime และ Aligned Continuity ที่ปั้นมาจะจบลงอย่างเงียบเหงาเสมอไป มีการออกอาร์ตบุ๊กที่มีชื่อว่า Covenant of Primus ที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของฝั่ง Aligned Continuity ตั้งแต่รุ่นอรุณของจักรวาลไปจนถึงเรื่องราวของ Prime กำเนิดอย่างเทอร์ทีน ยุคแห่งความแร้นแค้นที่ถูกควินเทสซันปกครอง ยุคทองแห่งสันติภาพ และการคอร์รัปชันอันน่าอดสู ไปจนถึงมหาสงครามไซเบอร์ทรอนอันเป็นปลายทางสุดท้ายของ Aligned Continuity ซีรีส์ในปี สองพันสิบห้า อย่าง Robot Elite Guide สองพันสิบห้า ยังถูกจัดทำขึ้นในฐานะภาคต่อของ Transformers Prime ที่มีตัวเอกอย่าง Bumblebee คอยเป็นผู้นำ และ Optimus ที่ควรจะต้องตายไปแล้วในตอนจบของ Transformers Prime ก็ได้ถูกชุบชีวิตกลับขึ้นมา พร้อมด้วยตัวละครสมทบจากซีรีส์ Transformers Prime บางส่วนที่มาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมรุ่นเก่า ถึง Transformers Prime จะอวสานไปนานกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ความดังและความทรงจำที่ซีรีส์ได้มอบให้กับผู้ชมยังคงอยู่ตลอดไป Transformers Prime จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ Transformers ที่มีคนพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้งการคอสเพลย์ แฟนอาร์ต สินค้าในยุคหลัง การทำของเล่นจากตัวละครใน Transformers Prime มาสู่ไลน์ Transformers Legacy การ adapt องค์ประกอบหรือวัตถุดิบจาก Transformers Prime มาในสื่อรุ่นหลัง อาทิเช่น ร่างรถสีดำของ Bumblebee ใน Age of Extinction แต่แรงบันดาลใจมาจากร่างรถของ Bumblebee ใน Transformers Prime Beast Hunter แอลรักนิก ได้กลายเป็นตัวร้ายสมทบให้กับภาพยนตร์ Transformers วัน เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ตำนานเทอร์ทีน ภาคสิบสามตอนแรกของ Cybertron ได้กลายเป็นไอเดียตกทอดมาสู่สื่อรุ่นถัดไปพล็อตที่ยูนิคอร์นได้กลายเป็นดาวโลกใน Transformers Prime ได้ถูกนำมาใช้ใน Transformers The Last Knight และแนวคิดเรื่องมิตรภาพเก่าแก่ของ Optimus กับ Megatron ก็ถูกส่งต่อมาในสื่อรุ่นหลังอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นหลักฐานถึงสิ่งที่ Aligned Continuity ได้เคยสร้างไว้ และก็จบลงไปแล้วกับการย้อนรอยเรื่องราวของ Transformers Prime ดูจบแล้ว คุณอยากเล่าความทรงจำอะไรที่มีร่วมกับซีรีส์ Transformers Prime ในวัยเด็กก็ลองแชร์มาให้อ่านกันได้ ซึ่งซีรีส์ Transformers Prime จะเป็นซีรีส์ Transformers ที่หลายคนยกให้สนุกและแนะนำอันดับต้นๆ ด้วยความมันและการออกแบบที่ใกล้เคียงกับในภาพยนตร์ทำให้เป็นมิตรต่อผู้ชมที่เคยดู live action มาก่อน อีกทั้งตัวซีรีส์ยังทำให้เราผูกพันกับตัวละครต่างๆ ทั้งฝ่ายออโตบอทและตัวร้ายอย่างพวกดีเซปติคอนที่มีเสน่ห์ชวนน่าค้นหา ไม่ต้องแปลกใจเลยว่า Transformers Prime จะกลายเป็นซีรีส์ในความทรงจำของแฟนๆ Transformers ทุกคนสืบต่อไปอย่างแน่นอน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วย วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ